เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่ามะละกอจะมีตาอยู่ตรงก้านใบที่หลุดร่วงไปสามารถทำให้แตกยอดใหม่เพื่อที่จะทำการตอนเพื่อไปขยายพันธุ์ต่อนี้เกษตรวันหยุดภานุมีเคล็ดลับในการบ่มตามะละกอเพื่อให้แตกยอดใหม่ขึ้นมาเคล็ดลับวิธีการบ่มตามะละกอแบบง่ายๆใครๆก็ทำได้เพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปดูวิธีการบ่มตามะละกอกันเลยนะครับ
เรา วัน เป็น ได้
มาแล้วครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะพาไปบ่มตามะละกอเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นให้มะละกอแตกยอดใหม่ขึ้นมาโดยการใช้ขวดพลาสติกแบบนี้นะครับเราจะใช้ปลายขวดที่มีฝาเพื่อที่จะเปิดระบายอากาศได้นะครับ การตัดเราก็จะตัดขวดพลาสติกเป็นทางโค้งแบบนี้เปิดฝาได้นะครับเพื่อที่จะเป็นการเปิดระบายอากาศให้ยอดมะละกอเราสามารถได้รับออกซิเจนเราจะตัดโค้งเว้าแบบนี้เพื่อที่จะให้เข้ารูปกับต้นมะละกอที่เราจะไปบ่มตานะครับเมื่อได้ขวดแบบนี้แล้วก็ไปกันเลยเราก็จะนำขวดพลาสติกมาสวมเพื่อที่จะปิดบ่มตามะละกอเป็นการกระตุ้นให้มะละกอแทงยอดใหม่เพื่อนๆมีแก้วน้ำหรือวัสดุเหลือใช้อะไรก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ตามสิ่งที่เรามีหาได้ตามพื้นที่นำมาครอบตามะละกอแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดผ้าเทปเพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปเป็นการอบเร่งให้มะละกอแตกยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้เป็นเคล็ดลับการทำแบบง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับหรือเพื่อนๆไม่มีก็สามารถใช้ถุงพลาสติกครอบได้แต่ว่าต้องทำให้โป่งมีพื้นที่ให้มะละกอแทงยอดขึ้นมาได้แล้วก็จะพันด้วยเทปใสปิดรอบไม่ให้อากาศเข้าไปตอนที่มะละกอบ่มตาอยู่เคล็ดลับการบ่มตามะละกอเราก็ทำกับต้นมะละกอที่กำลังติดผลเป็นการป้องกันไม่ให้ดอกร่วงหล่นและก็ทำสาวมะละกอก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งในการขยายพันธุ์มะละกอแบบเร่งด่วนก็ไม่กลายพันธุ์เราก็จะได้มะละกอพันธุ์ที่เราต้องการสามารถขยายพันธุ์ได้ตลอดไปปิดไว้แบบนี้ประมาณเจ็ดวันกอก็จะแทงยอดขึ้นมาพอดูว่ามะละกอแทงยอดขึ้นมาหนึ่งเซนเราก็จะเปิดฝาเพื่อที่จะให้อากาศเข้าไปได้นะครับเปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับมะละกอก็จะเริ่มแทงยอดใหม่ขึ้นมาให้เราผ่านไปสิบห้าวันมะละกอก็จะแทงยอดยาวขึ้นมาเราก็มาเด็ดแต่งก้านออกเพื่อที่จะให้ยอดมะละกอเราโตอวบอ้วนก่อนที่เราจะทำการตอนหรือว่าตัดไปเสียบยอดกับต้นมะละกอตัวผู้ก็ได้เราก็จะได้มะละกอกระเทยที่ตรงสายพันธุ์ระยะเวลาการปลูกด้วยเมล็ดทำให้มะละกอเราต้นเตี้ยและก็ยังสามารถตอนได้อีกนะครับหรือว่าเราจะตัดยอดไปเสียบก็จะทำเป็นการทำสาวมะละกอ จากยอดนี้สามารถแตกยอดได้เรื่อยๆนะครับ รับการบ่มตามะละกอก็ง่ายๆ เพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับ สามารถกดชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ วิธีการตอนมะละกอขยายพันธุ์มะละกอแบบง่ายๆสไตล์เกษตรวันหยุดภานุสำหรับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ